สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชอรี่ก็จะมาเปิดห้องกล่องใต้ดินของบ้านเชอรี่นะคะ ของอ่าที่ญี่ปุ่นนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าบ้านเชอรี่นะคะมีอะไรบ้างแล้วมันเป็นยังไงนะคะ ที่ของคนญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งคิดว่าที่เมืองไทยไม่น่าจะมีนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเป็นบางบ้านที่เขา สร้างบ้านสไตล์ของเขานะคะ ก็อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ แล้วก็เชอรี่ก็ไม่เคยเปิดให้ใครดูเลยนะคะ แม้กระทั่งเพื่อนที่เคยมาที่บ้านหรือไม่ก็ป้าป่ากับเด็กๆเนี่ยนะคะ ก็แทบจะไม่รู้เลยนะคะ ว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเชอรี่เป็นคน <laughs> อืมเป็นคนเก็บของเข้าและเก็บของออกนะคะ ก็ ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากนะคะ ก็ทำแค่นิดหน่อย เดี๋ยวก่อน อะไรลูก <laughs> ทำความสะอาดเพียงแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้รื้อกลับมาทำความสะอาดมากนะ ก็อาจจะดูสกปรกบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆดูกันพร้อมๆกันนะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะต้องทำการรื้อครัวน่าจะอีกประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะสองอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเขาจะต้องเอ่อมาทำครัวใหม่เชอรี่ก็จะทยอยรื้อของที่อยู่ในครัวนี่นะคะ ใส่กล่องลงกล่องนะคะ ก็จะเหลือไว้เฉพาะของที่จำเป็นที่จะใช้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในห้องกล่องใต้ดินของเชอรี่เนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นกล่องของเก่านะคะของบ้านหลังนี้นะคะสามสิบกว่าปีนะคะ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นของใหม่ให้เชอรี่ก็เลยถือโอกาสมาทำความสะอาดรื้อของแล้วก็ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูว่า <laughs> ไอ้ กล่องห้องใต้ดินของคนญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนที่ยังไม่ได้เปิดนะคะ เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงส่วนล่างของครัวข้างล่างนะคะ ก็เดี๋ยวจะมันจะเป็นฝานะคะ ก็จะเปิดขึ้นมา ก็จะมี ทั้งหมดสองกล่องนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนที่จะดูข้างในก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วมันก็เนี่ย จะเป็นใต้ดินจริงๆก็กลัวนะคะ กลัวงูกลัวอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนกับเขาไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเห็น ไม่ได้ฉีดยาหรืออะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ เนี่ย แล้วเนี่ยเขาจะเขียนไว้นะคะ อันตรายห้ามเด็กลงไปนะคะ เนี่ย <laughs> ประมาณนั้นนะ ผู้ใหญ่ก็คง ไม่น่าจะลง แต่เด็กเนี่ยกลัวจะลง เนี่ยจ้องแต่จะลงนะคะ <laughs> ต้องเอามาเลี้ยงในครัวด้วย แล้วก็วันนี้เขามาทำด้านนอกนะคะ เสียงมันอาจจะดังนิดหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ อันนี้คือฝา โอ้เสียงดัง จะให้ดูกล่องนี้ก่อนนะคะ เป็นกล่องแรก ก็คือกล่องนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็ปกติแล้วป้าปาก็จะมีเบียร์ใส่ไว้ช่องนี้ด้วย แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องรื้อใช่ไหมคะ ป้าปาก็เลยไม่อยากซื้อตุนไว้เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีที่เก็บ ก็จะมีนี่นะคะ น้ำมันมะกอกสำหรับทำอาหาร น้ำมันมะกอกสำหรับทำพวกสลัดนะคะ ก็คือน้ำมันมะกอกมันจะมีแบบใช้ความร้อนได้ความเย็นได้ใช่ไหมคะ เออใช้ความร้อนได้แล้วก็ใช้ความร้อนไม่ได้นะคะ ก็เลยซื้อแยกมานะคะ อันนี้ก็เป็นตอนซื้อจากเมืองไทยนะคะ ยังไม่ได้เปิดใช้เลยค่ะ ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ นี่เป็นน้ำมันมะพร้าวซื้อมาจากเมืองไทยเหมือนกันนะคะ สกัดเย็น ก็น้ำมันงา น้ำมันงานะคะ น้ำมันรำข้าว ตอนนี้น้ำมันแพงนะคะ อันนี้น้ำมัน น้ำมันพืชจากดอกคาโนล่าเชอรี่เอาไว้สำหรับทอดพวกของทอดของเฟรนช์ฟรายนะคะ อันนี้โอซาเกะญี่ปุ่น มิริน ก็เป็นซอสพริกนะคะ ซอสพริกแล้วก็ซอสอะไรเขาเรียกซอสอะไร ซอสที่ซอสน้ำจิ้มไก่ด้วยอันนี้ ก็จะเป็นนี่น้ำสลัด เจอถูกมา น้ำสลัดลองมาถูกมาเจอถูกนะคะ ก็เลยลองซื้อมาทานดู ซอสโอโคโนมิยากิ ก็ไม่ได้ใช้ของแพงมากนะคะ บางอย่างเฉยต้องใช้ไหนมิริน เอาลูกเดี๋ยวก่อน แล้วก็มีโชยุโชยุญี่ปุ่น แล้วก็ซอสฝาเขียวเมืองไทยนะคะ ซื้อมาจากร้านอาหารไทย แล้วก็นี่ซอสหวาน ซอสดำนะคะ ซียูอันนี้เครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้ค่ะ จะกินเหรอลูก อันนี้ก็จะเป็นนมของเชอรี่นะคะ นมเต้าหู้ โค้กโค้กปะปะเดี๋ยวเด็กกินไม่ค่อยอยากให้กินมากนะคะ โค้กเลยไม่ค่อยมีติดเยอะ น้ำชา มีน้ำเพื่อไว้ฉุกเฉิน แล้วก็จะมีเหล้าอันนี้เชอรี่เอาตอนนั้นเอามาทำอะไรสักอย่าง ใช้ไม่หมดเดี๋ยวป้าปักก็จะกินนะคะ แอลกอฮอล์แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีอันนี้มิโซะเพิ่งซื้อมาปกติไม่ได้ซื้อยี่ห้อนี้แต่ว่าเจอ แปดสิบแปด เยนเห็นถูกดีก็เลยซื้อมานะคะ ก็พริกแห้งที่เชอรี่ตากไว้นะคะนี่ตอนนั้น นี่ เป็น corn จะมาทำซุป corn นะ อันนี้อะไร อันนี้เป็น tomato ไอ้มะเขือเทศ ก็จะมี ประมาณนี้ ถุงนี่อะไรอ่ะ โอ้ยอย่าดึงผมลูก โอ้ยไม่จังดึงผม นี่ก็ อะไร อันนี้ อ๋อ ซื้อมาตั้งนานแล้ว ส่งมาจากเมืองไทย เมล็ดผักชีนะคะ ยี่หร่า ยี่หร่า ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ เมล็ดผักชี ไม่มีอะไรมาก แล้วก็อะไรเลยอีกอัน เมล็ดพริกไทยดำ บางทีเก็บไว้ลืมเนาะ ไม่รู้คืออะไร โอ้ยไอ้วิจังยุ่ง อย่าลงมาหรอก นี่ตัวอะไรคาน <laughs> ก็ช่องนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เครื่องปรุง เดี๋ยวจะลื้อลงใส่กล่องนะคะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ดูก่อนคร่าวๆว่า นี่นะคะ มันเป็นกล่องแบบนี้นะคะ จะใส่อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าบ้านเชอรี่ใส่เครื่องปรุงนะคะ ไม่แน่ใจว่าบ้านอื่นเขาใส่อะไรนะคะ นี่ก็เป็นอีกกล่องหนึ่ง กล่องนี้ก็ เป็นพวกแป้งนะคะ นี่เป็นโกโก้ผงโกโก้ที่ใช้ไม่หมดก็ใส่ถุงไว้ อันนี้เม็ดสาคูของแท้นะคะ จากภาคใต้ ที่สาวส่งมาให้นะคะ ยังใช้ไม่หมด แล้วก็น้ำตาลทราย ขาวไม่ค่อยได้ใช้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ เกลือ แล้วก็ อันนี้เป็นโนริ ที่ซื้อมาจากดงกินะคะ เอามาห่อข้าวนะคะ ปั้น ซื้อมาแค่ร้อยเยนเองถูกมากค่ะ ก็เลยซื้อมาเก็บไว้ โอ้ย เดี๋ยวก่อนลูก แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างมันหยิบหยิบลำบากนิดนึง มันมีผงโกโก้ถุงหนึ่งซื้อมาจากที่เมืองไทยนะคะ ยี่ห้อทิวลิป แล้วก็มีโซเมงเป็นกล่อง เหมือนกล่องของขวัญแม่ให้มานะคะ อยู่ข้างล่างก็มีแค่นี้ข้างล่าง มันหยิบลำบากก็เลยไม่ได้หยิบ เดี๋ยวจะหยิบทีเดียวตอนใส่กล่อง อันนี้ก็จะเป็นแป้งมันนะคะ แป้งมันญี่ปุ่น เพื่อนซื้อมา ยี่สิบ เยนก็เลยขอซื้อต่อไว้หลายถุง แต่นี้เหลือถุงเดียวนะคะ อันนี้ซื้อมาถุงใหม่ แป้งข้าวเจ้าญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ ก็จะมีแป้งเค้ก อันนี้จะเป็นพวกแป้ง แป้งขนมปัง แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็ ขนมปังชุบแป้งทอดนะคะ ข้างล่างน่าจะมีแป้งอีกถุงหนึ่ง แป้งเค้กอีกถุงหนึ่ง แล้วก็ข้าวเหนียวที่ซื้อมาวันนั้นนะคะ ที่ว่าเจอของถูกมาค่ะอีกถุง ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะรื้อทีตามใส่กล่อง แต่ตอนนี้อายุไม่จังยุ่ง แล้วก็ อันนี้เป็น ปลาแห้งที่ซื้อมาถุงใหญ่แล้วยังใช้ไม่หมดนะคะ ก็เลยใส่ถุงซิปล็อกไว้ อันนี้ก็ เพื่อนให้มานะคะ หมูหยอง แล้วก็มีผงวุ้น ทูน่า ก็จะมีซุปที่เพื่อนให้มาเหมือนกันนะคะ เพื่อนของญี่ปุ่น หมูหยอง ไม่แน่ใจใครให้มา น้องแนนหรือเปล่า ทำอะไรคะลูก <laughs> พยายามที่จะเดิน <laughs> เนี่ยค่ะ เป็นคอนยากุเมื่อก่อนสั่งอินเทอร์เน็ตมานะคะ เชอรี่เป็นคนไม่ค่อยกินข้าวมาก่อน จะกินคอนยากุเนี่ยแทนข้าว จะทำเป็นข้าวต้มหรือเอามาผัดข้าวนะคะ ก็ไม่ได้กินแล้วนะคะ เนี่ย ซื้อมาเก็บไว้ เดินออกไปไม่ได้ก็เลยนอน นอนถ่ายออกไป <laughs> ตลก แล้วก็จะเป็นโนรินะคะ เดจิชอบกินโนริเกาหลี อันนี้ก็จะเป็นเส้นบะหมี่กรอบแห้งเอาไว้ทำราดหน้านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นเนสเล่ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ สงสัยจะหมดอายุแล้ว ไม่เป็นไรหมดไม่กี่วัน ป้าป๋าชอบกินนะคะ ลืมลืมลืมดู นี่เป็นกาแฟก็ซื้อมาตุนไว้สองโอ้ยสองกระป๋อง ก็มาม่าเกาหลีเชอรี่ชอบนะคะ อันนี้ ซื้อดงกิตั้งเกือบสองร้อยเยน แต่ว่าไปเจอที่อีกซูเปอร์หนึ่งเนี่ยประมาณร้อยสิบกว่าเยน ก็เลยซื้อมาเหลือห่อเดียวแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็ชอบกินตอนร้อนๆ ส่วนอันนี้ถูกมาก เคยทำคลิปไว้แล้วไปเจอที่แถวบ้านนะคะ ประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าเยนนะคะ อันนี้เจอมาเหลือร้อยสิบแปดเยนซื้อมาสามกล่องเผ็ดมากเลยค่ะ กินไปแล้วหนึ่งกล่องเหลือสองกล่อง ตุนไว้ค่ะ เจอของถูกลูกนี้ซื้อมาอีกทั้งหมด <laughs> อร่อยนะเผ็ด เป็นเผ็ดนะกินแล้วอีกสามเดือนเข้ามากินใหม่ นี่นะคะ ก็นี่จะเป็นมักกะโรนีหรือเส้นอะไรไม่รู้ เรียกผิดหรือเปล่า นี่นะคะ ทูน่าเกาหลีนะคะ อร่อยมากนะคะ เหมือนเหมือนคล้ายๆ เหมือนปลาสามรสของบ้านเราเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ เหลือกระปุกเดียวนะคะ ซื้อมาจากร้านมือสองนะคะ ยังไม่หมดอายุนะคะ อร่อยค่ะ ไม่มีจังขอ ก็ซีเรียที่ซื้อมาวันนั้นนะคะ แล้วก็แป้งแพนเค้ก แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ชอบตุนของพวกนี้ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ตุนเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องย้ายของก็เลยอยากให้มันทยอยหมด เหลือสองห่อนะคะ แล้วก็เส้นเล็กก็เหลือสองห่อนะคะ หาซื้อตอนนั้นหาซื้อไม่ค่อยได้ ผัดไทยนึกว่าหมดแล้วยังหลงอีกห่อนะคะนี่เขาเก็บกุ้ง กินไม่หมด นี่มีอยู่กระป๋องหนึ่ง เพื่อนให้มานะ เพื่อนจะน่าจะให้มานะ กระป๋องกระป๋อง อะไรเนี่ย สามแม่ครัว ก็สปาเกตตี้มีอยู่ช่วงหนึ่งตอนนี้โคโรนานะคะ หาซื้อยากมากก็เลยซื้อมาตุนไว้ตอนนี้เหลือสามห่อนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะรื้อใส่กล่องนะคะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ อายุมิจังยุ่ง ยุ่งมากเลย ตอนนี้เชอรี่ก็รื้อออกมาหมดแล้วนะคะ นี่ก็จะสกปรก <laughs> เหมือนเป็นพวกซอส เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้มันถอดได้นะคะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวรอป้าปามาล้างเนี่ยมันถอดได้ เดี๋ยวรอให้ป้าปาวันหยุดให้ป้าปาถอดไปล้างนะคะ ก็ส่วนที่ยังไม่แน่ใจว่าจะยังต้องใช้ป่ะนะคะ ก็จะเหลือไว้ประมาณแค่นี้นะคะ อันนี้คือยังต้องใช้อยู่บ้าง ก็จะเหลือไว้ประมาณแค่นี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เก็บเข้ากล่องไป เก็บได้อยู่นะคะนี่ เดี๋ยวจะลากไปไว้ห้องที่ทาตามินะคะ เพราะว่าขึ้นข้างบนไม่ไหวค่ะอันนี้ หนักมาก หลับแล้วนะคะ ทางสะดวก เดี๋ยวจะลากเก็บไปเพราะว่าน่าจะนอนแป๊บเดียวเพราะว่าเขาทำบ้านเสียงดังนะคะ เดี๋ยวจะลากของไปไว้ห้องทาตามิก่อนนะคะพอดีค่ะ กันไม่ให้อายุมิเข้าไปตรงนี้นะคะ อายุมิจังชอบมาเล่นตรงนี้ ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นเครื่องรางของเด็กผู้ชายบ้านที่มีเด็กผู้ชายลูกผู้ชายนะคะ จริงๆต้องมีของผู้หญิงด้วยแต่ว่าเดจิเขากลัว ก็เลยไม่ได้เอามานะคะ มาจากบ้านพ่อค่ะ อุ๊ย มีกล่องนี้กล่องหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาไปใส่ของได้ ป้าฝากมาไว้ตรงนี้ กล่องเหมือนกันนะคะ กล่องหนาตอนนี้นะคะเชอรี่ก็ได้กล่องมาอีกกล่องแล้วนะคะ เจอมานะคะที่ป้าป่าเขาเอามาเก็บไว้ให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเก็บของต่อนะคะ ก็ต้องขอไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบรบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชอรี่และครอบครัวของเชอรี่ด้วยนะคะ แล้วเชอรี่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในญี่ปุ่น การใช้ชีวิตการเป็นแม่บ้านที่เชอรี่เป็นอยู่ทุกๆวันนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมและติดตามกันอีกนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ